มารอตั้งแต่ตี 4 ครึ่งหมื่นแห่สมัครงานโรงแรมมิราเคิล หลังเปิดรับ 300 อัตรา มารอตั้งแต่ตี 4 ครึ่งหมื่นแห่สมัครงานโรงแรมมิราเคิล หลังเปิดรับ 300 อัตรา เงินเดือนเริ่มต้นที่ 20,000 บาทต่อเดือน เซอร์วิสชาร์จอีกคนละ 7,000 ถึง 9,000 บาทต่อเดือน เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ที่โรงแรมมิราเคิล แกรนด์คอนเวนชั่น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กลุ่มบริษัทในเครือมิราเคิลกรุ๊ป เปิดรับสมัครพนักงาน 300 อัตรา เพื่อรองรับเปิดตัวของโรงแรมอัศวิน แกรนด์คอนเวนชั่น โดยรับสมัครหลายตำแหน่ง มีทั้งตำแหน่งผู้จัดการโรงแรมจนถึงพนักงานทำความสะอาด โดยกำหนดอัตราเงินเดือนเริ่มต้นที่ 20,000 บาทต่อเดือนผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงครึ่งวันเช้ามีคนเดินทางมาสมัครงานประมาณ 500 คน โดยดร.อัศวิน อิงคกุล ประธานกลุ่มบริษัทในเครือมิราเคิลกรุ๊ป และนายอนัคพล อิงคกุล รองประธานกลุ่มบริษัทในเครือมิราเคิลกรุ๊ป เดินทางมาจัดระเบียบการรับสมัคร และอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เดินทางมาสมัครงานด้วยตนเองขณะเดียวกันพบว่าในช่วงบ่ายยังมีคนเดินทางมาสมัครงานอย่างต่อเนื่อง ทางโรงแรมจึงจัดระเบียบให้ผู้มาสมัครเข้าคิวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมทั้งเตรียมอาหารและน้ำให้กับผู้มาสมัครงานทุกคนด้วย ทั้งนี้ทางโรงแรมมีกำหนดเปิดรับสมัครจนถึงเวลา 17 นาฬิกาของวันนี้ โดยคาดว่าตลอดทั้งวันจะมีคนเดินทางมาสมัครงานอีกจำนวนมากดร.อัศวิน กล่าวว่าทางโรงแรมอัศวินรับสมัครพนักงาน 300 กว่าคน เรารับตั้งแต่ตำแหน่งผู้จัดการจนถึงแม่บ้าน สจ๊วต พนักงานล้างจาน เพราะเป็นโรงแรมใหม่ โดยก่อนหน้านี้โรงแรมอัศวินเปิดบริการเป็นบางส่วนแล้ว มีที่จอดรถ ห้องพัก แต่โรงแรมใหญ่จริงๆที่เป็นเมนหลักจะเปิดประมาณต้นปี 2564 วันนี้รับสมัครเพื่อให้เข้ามาเสริมและมาฝึกให้เกิดความชำนาญมากขึ้น โดยใช้โรงแรมมิราเคิลแกรนด์เป็นสถานที่รับสมัครในวันนี้พบว่ามีคนมารอรับบัตรคิวตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา เพราะเขามาโดยรถไฟ รถบขส.และอีกหลายสิบคนมานอนอยู่ที่โรงแรมมิราเคิลเพื่อจะได้ตื่นเช้ามาขอรับบัตรคิว ผมเห็นคนจำนวนมาก โดยผมมารอตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกา มาไหว้พระเสร็จจึงเปิดให้รับบัตรคิวตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา จากเดิมเราต้องสัมภาษณ์เบื้องต้นเวลา 8 นาฬิกา ผมให้ล่นเวลาสัมภาษณ์เป็นเวลา 7 นาฬิกา สงสารคนที่มา เห็นใจเขาและเขาก็หิวข้าวด้วย เมื่อเขาเขียนใบสมัครเสร็จแล้ว เขาจะได้ทานข้าวให้อิ่มด้วยจำนวนคนที่มาสมัครช่วงครึ่งวันเช้าประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คน เรามีการจัดระบบที่สำคัญที่สุดคือเตรียมอาหารให้มากที่สุด เพราะคนที่มาสมัครต้องให้เขาทานอาหารด้วย เราคิดไม่ถึงว่าจะมีคนสนใจมาสมัครมากขนาดนี้ หลังจากเห็นจำนวนคนในช่วงเช้าแล้ว จะต้องนำมาจัดระบบในช่วงบ่ายใหม่ ต้องคุยกับวิทยากรและอาจารย์ที่มาช่วยสัมภาษณ์ผู้สมัครในเบื้องต้นด้วย รวมทั้งยังห่วงว่าพอถึงเวลา 17 นาฬิกา ถ้าคนยังเยอะอยู่จะต้องทำยังไงด้วย จะต้องแก้ไขปัญหาเพื่อไม่ให้คนที่มาต้องผิดหวัง ดร.อัศวิน กล่าวต่อว่า ประสบการณ์สอนเราว่าเราจะต้องดูแลเขายังไง เราต้องให้เกียรติเขา พูดกับเขาดีๆ เราเข้าใจเขา ตนกำชับพนักงานให้พูดกับทุกคนดีๆ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เรามีงานทำแต่เขาไม่มี เราต้องเห็นใจเขา นี่คือมิราเคิลของเราผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องความสะอาดและปลอดภัย ดร.อัศวิน กล่าวว่า เรามีการวัดอุณหภูมิ มีแอลกอฮอล์เจลเตรียมไว้ให้สำหรับล้างมือ เรามีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสเต็ปทั้งหมด แต่ทุกคนต้องใส่หน้ากากมาด้วยดร.อัศวิน กล่าวด้วยว่า สถานการณ์ตอนนี้เรายังเปิดรับสมัครพนักงาน เพื่อรับรองการเปิดตัวของโรงแรมอัศวิน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมด เมื่อมีมืดและต้องสว่าง เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความอดทนในการทำเมื่อถามถึงเรื่องของอัตราเงินเดือนที่กำหนดไว้ค่อนข้างสูง เริ่มต้นที่ 20,000 บาท ดร.อัศวิน กล่าวว่า เรากำหนดอัตราเงินเดือนไว้ประมาณ 20,000 บาท โดยทุกคนต้องทำงานหลายอย่าง เรารับสมัครงานจำนวนคนน้อย เพื่อที่จะได้ service charge เยอะด้วย ถ้าจำนวนคนเยอะ service charge ก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเรารับ 300 คน เรามั่นใจว่าทุกคนจะได้ service charge คนละ 7,000 ถึง 9,000 บาทต่อเดือน ในการตัดสินใจเลือกว่าใครจะได้เข้าทำงานบ้างนั้น เราใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ เรามีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมาคัดเลือก จากนั้นประมาณต้นเดือนกันยายน 2563 เราจะทยอยเรียกมาสัมภาษณ์ ส่วนพวกที่มีประสบการณ์ทำโรงแรมมาก่อน คนที่เราสนใจเรียกมาสัมภาษณ์ก่อน และสามารถเริ่มงานได้ทันที ดร.อัศวินกล่าวผู้สื่อข่าวถามว่าช่วงก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่สถานการณ์โควิด-19 กำลังระบาด ทางโรงแรมรับมืออย่างไรบ้าง ดร.อัศวิน กล่าวว่าเรายอมรับว่าตอนโควิดจนถึงตอนนี้ก็หนัก โดยเฉพาะที่สนามบินดอนเมือง สุวรรณภูมิหนักที่สุด ยอดนักท่องเที่ยวหายไปประมาณ 80-90% ที่โรงแรมตอนนี้เปิดแล้วดำเนินการก็หายไปประมาณ 60-70% มันยังไม่เข้าที่ แต่ค่อยๆเริ่มเข้าที่ ค่อยๆดีขึ้น อยู่ที่ว่าสนามบินจะเปิดหรือไม่เปิด แต่สำคัญที่สุดคือเศรษฐกิจตอนนี้แย่ ถามว่ามีคนตกงานมากขนาดไหน ดูจากที่มาสมัครงานวันนี้ ใจจริงถ้ารับทั้งหมดได้ผมรับเลย แต่มันรับทั้งหมดไม่ได้ เราเห็นใจ บางคนมาพูดกับผม มาขอผม ตำแหน่งเล็กใหญ่ก็ได้ เงินเดือนไม่เกี่ยง บางคนมากราบเท้า ผมก็บอกเขาว่าทำไม่ได้ เราจะดูแลให้ดีที่สุด เราถึงสงสารเขา ในวันนี้เราถึงให้เขาได้ทานอาหารด้วย ดร.อัศวินกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ